ครับท่านผู้ชมครับกลับมาในช่วงที่ 3 ของรายการรวยได้รวยดีคู่ซีคู่รวยในช่วงนี้สนับสนุนโดย
รวยดีคู่ซีคู่รวย ปุ๋ยอินทรีย์เม็ดแท้ตราสดชื่น ปุ๋ยอินทรีย์แท้ 100% ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้มาพบกับผู้นำสาวแสนสวยนะครับแน่สวยทั้งคู่ก็สวยทั้งคู่แล้วก็สวยข้างๆไปอีกคนหนึ่งนะครับแถมไปด้วยนะครับเอ้ามาพบกับเธอเลยดีกว่านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
น้องกบ
ค่ะ
ค่ะ
กบอะไรฮะ
กบอนงประภาค่ะ
อ๋อนึกว่ากบเคโล
ก็ได้นะคะ
ก็ได้อีกนะ <laughs> กบอนงประภานามสกุล
พรหมทองดีค่ะ
พรหมทองดีนะครับไปรู้จักกันอย่างไรครับ
ก็ทำงานอยู่ด้วยกันกับพี่เขาค่ะอยู่โรงพยาบาลเดียวกัน
อ๋ออยู่มาเดียวกันทำงานด้วยอยู่ด้วยกันเห็นด้วยกันแบบเห็นหน้าประจำเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะเห็นหน้าประจ
ค่ะ
มองหน้ากันจนเบื่อไปข้างนึง
ำ ใช่ค่ะ
แล้วไปเห็นหน้าเขายังไงครับตอนนั้นไปแนะนำสินค้า
ก็พี่ตอนแรกไม่ได้แนะนำเรื่องอาหารเสริมนะคะ
ครับ
ก็พี่เขาแบบสนใจเรื่องการเกษตร
อยู่โรงพยาบาลเนี่ยแต่สนใจเกษตรโอ่้สุดยอด
ใช ค่ะพี่เขาชอบแบบปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอรู้มา ทีนี้ก็เลยแนะนำก่อน
เพราะเรามีคู่ซีอยู่แล้ว
เรื่องใช่คู่ซีของเราดีมาก
ครับ
คือแบบแนะนำเสร็จแล้วพี่เขาก็ไปดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอเรื่องปุ๋ยเสร็จแล้ว พี่เขามีปัญหาสุขภาพ ตะถุงใต้ตาจะคล้ำ
อันนี้ปุ๋ยสนใจปุ๋ยอยู่แต่ทำไป่ทำมาสุขภาพตัวเองแย่ๆเอาเดี๋
ใช ใช่ใช
ยวเกษตรก่ รเดี๋ยวเรื่องของการเกษตรไม่ได้ทำ
อ่า
ไปแนะนำยังไงเขาถุงใต้ตา
ก็พอดีของเรามีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมใช่ไหมคะ ออกใหม่ซันดูมี่
ครับ ซันดูมี่
คือมันตอบโจทย์ได้เลยตัวนี้
มันเกี่ยวกับอะไรซันดูมี่เนี่ยมันเกี่ยวกับผู้หญิงยังไง
มัน เกี่ยวกับผู้หญิงเลยค่ะ
โดยตรงเลยนะ
โดยตรงผิวพรรณส่วนบนส่วนล่างที่แบบว่าบอกตรงๆไม่ได้ต้องผู้หญิงเท่านั้น
ครับ แต่เขามีปัญหาถุงใต้ตานี่สิ
ใช่ผิวพรรณค่ะ
ไปทำยังไงให้เขาเชื่อ
ก็ไม่ต้องทำอะไรมาก
ครับ
พี่ลองกินก่อนกล่องหนึ่ง ถ้าไม่เห็นผลถ้าไม่ดีเอามาหาหนูเลย หนูการันตีได้เลย
ครับ แค่เพียงหนึ่งกล่องเท่านั้น่
ใช
นะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดท่านใดสนใจก็โทรศัพท์มาคุยกันแล้วกันนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ต้องคุยกันอีกยาวนานเลยนะ
ค่ะค่ะ ใช่
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อ้าวเชื่อเลยไหมครับที่เพื่อนเอามาให้ ยังไม่เชื่อ
ไม่เชื่อค่ะ
ยังไม่เชื่อเอาไปแล้วทำไงฮะไปวางไว้ตรงไหนครับเก็บไว้ในซอกในหลืบตรงไหนหรือเปล่า
ก็ไปถึงก็ไปวางไว้หน้ากระจกก่อนนอนเอ๊ะ
มองไว้
มองก่อน <laughs> แต่ไหนๆก็เสียเงินมาแล้ว
<laughs> ยังไม่ทาน เสียเงินมาแล้ว
ค่ะ
อะไรมันต้องลอง
มันต้องลองค่ะ ก็กินไปโดยที่ไม่ได้คิดอะไรค่ะคิดว่า
ครับ
ไม่น่าจะได้ผลอะไร
นั่นแหละอาทิตย์หนึ่งผ่านไป
เพราะว่าก็ เอ๊ะ รอยช้ำใต้ตาฉันหายเอ๊ะรอยตีนกาฉันลดลงเอ๊ะฉันยังไม่ได้ซื้อโลชั่นไม่ได้ซื้อครีมบำรุงไม่ซื้อเลยค่ะ
หายแล้ว ใช่ ไม่ซื้อ
ตอนนี้ทานซันดูมี่ตัวเดียวอยู่ค่ะ
เมื่อก่อนหน้าตาเขาเป็นยังไงครับคุณกบ
ก็พี่เขาก็เหมือนกับว่าผิวพรรณเขาจะไม่สดใสขนาดนี้เหมือนกับว่าเป็นคนเหมือนมองออกเลยว่านอนดึกอ่ะ
ไม่สดใส อ่า
คือถ้าคนนอนดึก
รู้เลยคนนอนดึกนี่รู้เลยเหมือนผมนี่โทรมๆอะไรเงี้ยอะไรประมาณนั้นน่ะคราวนี้มีกลุ่มเองแล้วใช่ไหมอัตโนมัติ
ใช่เพราะว่าถุงใต้ตาคล้ำใช่
ค่ะ
ค่ะ
เขามาถามไงเขาที่ทำงานเพื่อนๆเขามาถามอุ้ยไปทำหน้าตามาที่ไหนเป็นยังไงทำไมถึงดูดีขึ้น
ค่ะ ก็ที่เห็นเด่นชัดก็คือคุณเพื่อนของสามีค่ะ
ครับ
ปกติเขาจะเห็นหนูอะค่ะ
ครับ
เป็นพี่เลี้ยงค่ะ <laughs> เป็นพี่เลี้ยงของลูกค่ะเป็นเด็กรับใช้ที่บ้านไม่ได้ว่าเป็นภรรยาค่ะ
อ๋อครับครับครับ
เด็กเราใช่
โอ้
<laughs> ก็คือจะเนี่ยค่ะเหมือนเด็กบ้านนอกค่ะ
ครับ
หน้าดำๆเหมือนหมีแพนด้า
เขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรนะ ที่เป็นคนใช้เขาเรียกอะไรอ่ะ
หนูหินค่ะ
หนูหินหนูหิน
อ่
เป็น
หนูหิน
า
หนูหินประจำบ้านค่ะ
ประมาณนั้นเลยอ๋อแต่เปลี่ยนแปลงเลย
ค่ะตอนนี้ก็เป็นคุณนายค่ะ
เป็นคุณนายแล้ว
ค่ะสามีเป็นคนขับรถอย่างเดียวแล้วค่ะตอนนี้
ครับสาธุสมน้ำหน้าอันนี้สมน้ำหน้า
แล้วชีวิต เปลี่ยนแปลงยังไงบ้างหลังจากที่น้องกบมาเป็นตัวแทนของ
อืมดูแลยังไงเราบ้าง
สตาร์ซันชาย
น้องก็
อืม
หาข้อมูลผลิตภัณฑ์มาให้เราเพื่อที่เราจะได้มีรายได้เสริม
อืม
ก็ ตอนนี้เป็นรายได้ที่เป็นรายได้เสริมที่ ได้เงินเยอะกว่างานประจำค่ะ
งงอ่ะ
ค่ะ
ยังไงนะเอาใหม่ที่รายได้อะไรนะรายได้เสริมเนี่ย
คือตอนแรกก็คือคิดว่าผลิตภัณฑ์เนี่ย ไม่น่าจะทำเงินให้เราได้ขนาดนี้ แต่
หลังจากที่ทานเอง
หลังจากที่ทานเองเพียงไม่กี่เดือนค่ะ
ทานเองแล้วรู้แล้ว มันยากไหม
ไม่เลยค่ะเพราะว่า
เข้ามาสู่ธุรกิจได้โดยไม่รู้เรื่องเลยเหรอเนี่ย
ตอนนี้ก็เริ่มรวยแล้วค่ะ <laughs> รวยแบบไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
เริ่มรวย <laughs> เห็นไหมดูนี่เห็นไหมนี่มันต้องพูดอย่างนี้
ใช่ค่ะ
เห็นไหมนี่เห็นไหมเห็นไหม
เพราะว่าไม่ต้องเอาที่ไหนไกลเลยค่ะเพื่อนๆเห็นการเปลี่ยนแปลงของเราเอ๊ะไปทำอะไรมาใช่ค่ะเพราะเขาจะเห็นอยู่แล้วว่าเราอ่ะไม่ได้ใช้เครื่องสำอางอื่นใดเพิ่ม
จากตัวเราเอง เขาไปสอนอะไรเรามั่ง
ค่ะ
ไปสอนอะไรเขามั่ง
อ๋อก็แค่บอกว่าพี่กินดีแล้วบอกต่อนะ
อ่
แค่นี้
แล้วรายได้จะมาเองใช่
า
แค่กินดีแล้วบอกต่อแค่นี้เป็นธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้ดีกว่างานประจำ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถ้าสนใจนะคะ
ล องทานดูก่อน
ถ้าสนใจคุยกันได้ค่ะพี่
ถ้าสนใจโทรศัพท์
ค่าสมัคร 400 บาท
ตลอดชีพค่ะ
ไม่ต้องรักษา
ค่าสมัคร
ตลอดชีพ
ยอดด้วย
โอ้ค่าสมัครก็ไม่แพงหน่อยไม่แพงเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้คู่ซีฟรี1ชุดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไปทดลอง
อ๋อ
อ่า
ดูก่อน
เหมือนที่ได้ไปคู่ซีที่ได้ไปใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วพี่รวยระเบิดเถิดเทิงเลยใช่ไหมไอ้ชุดฟรีเนี่ยนะ
ค่ะ แล้วพี่ก็แบบโทรมาบังคับให้ไปช่วยเก็บก็บอกว่าพี่ก็เก็บไปก่อนนะคะตอนนี้น้องก็เก็บรายได้เสริมอยู่ค่ะ
ค่ะ
โอ้โหเอาละครับครอบครัวเขาพี่น้องเก็บกันต่างคนต่างเก็บ
เพราะ เน้นอีกทีนึงว่า รายได้ตอนแรกบอกว่าแค่ทานเอง
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วพอมาเริ่ม บอกต่อ
บอกต่อแล้วมีรายได้เพิ่ม
มีรายได้เสริม แล้วบอกว่ามีรายได้เสริมนี่ แซงรายได้ประจำด้วย
ใช่ค่ะ
เยอะไหม
สุดยอดเลย
ก็ตอนนี้ กำลังแพลนจะลาออกจากงานประจำแล้วค่ะ
โอ้โห
<laughs> ก็นะคะ ตอนนี้ก็ บอกคุณสามีว่าคุณจะเป็นคนขับรถเต็มตัวคุณก็ไปเลือกรถมานะคะ
ครับ
โอ้โห
ค่ะ
ผมเห็นไหมเห็นไหมไปเลือกมาเลยนะฮะเว้นอย่างเดียวอย่ารถไฟมามันจะมาหาที่จอดไม่ได้บอกคุณสามีด้วยเพราะอะไรถึงตัดสินใจที่จะมาร่วมธุรกิจกับสตาร์ซันชัยเต็มตัวครับเพราะอะไรครับหนึ่งมีความคิดแบบไหนครับ
คือ อย่าง หนูสนใจด้านการเกษตรแล้วผลิตภัณฑ์ตรงนี้สามารถใช้แล้วเห็นผลจริง
ตอบโจทย์
ตอบโจทย์แล้วก็พอดีลุงอะค่ะเขาใช้ปุ๋ยเคมีอยู่แล้วเขาทำให้มีปัญหาด้านสุขภาพ
ครับ
พอเอาตัวนี้ไปนำเสนอ
ครับ
ลุงบอกใช้ดีแล้วก็ทำให้ไม่เบียดเบียนด้านสุขภาพ ค่ะ
นี่
สุขภาพดีขึ้น
สุขภาพดีขึ้น
หนักขึ้นเลยแล้วคุณกบนี่ผมบอกได้เลยว่าต่อจากนี้ไปคุณอยู่ไม่ติดบ้านแล้วแหละ
ค่ะ ต้องรวย
เพราะเขาจะออกจากงานและจะมาร่ำรวยแล้วเนี่ยทำไง พร้อมหรือยัง
ก็ พร้อมค่ะต้องช่วย
ไม่พร้อมจะออกจากงานกับเขาหรือยัง
ก็ถ้าสิ่งไหนที่ทำแล้วไปด้วยกันแล้วรวยด้วยกันก็เต็มที่ค่ะ
อ่า
อ๋องั้น
ใช
นะ
ก็ชวน่เชิญทางบ้านเลยครับเชิญทางบ้าน
ค่ะ
ค่ะ
ด้วย
ก็ถ้า ท่านผู้ชมนะคะที่สนใจนะคะสามารถคุยกันได้นะคะสอบถามเรื่องธุรกิจก็ได้ค่ะหรือสนใจตัวสินค้านะคะ
ครับ
โทรมาได้เลยนะคะที่หน้าจอนะคะ
ครับ
จะมีเบอร์ของเราอยู่แล้วเราพร้อมที่จะดูแลคุณ
จดเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับจดเอาไว้หมายเลขนี้จะมีประโยชน์ต่อท่านเมื่อท่านคิดอะไรออกขึ้นมานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้ว ช่วยฝากอะไรอย่างหน่อยให้กับทางบ้านหน่อย ว่าเข้ามาธุรกิจแล้วมันดียังไงอ่ะมันดียังไงอ่ะมันดียังไง
ดียังไงก็ไม่ทราบนะคะแต่ว่า ก็ไม่รู้อะ <laughs> ก็คือตอนนี้เห็นรายได้แล้วก็คือถ้าอยู่งานประจำแล้วเสาร์อาทิตย์ตัวเองก็ ไปทำรายได้เสริมแล้วมันได้เยอะกว่างานประจำก็ไม่รู้จะเหนื่อยทำไมหลายที่ค่ะ
นี่พูดอย่างนี้เดี๋ยวถ้าเกิดเขาลาออกทั้งประเทศขึ้นมาทำไงเนี่ยยุ่งเลยนะ
ก็รวยทั้งประเทศประเทศไทยรวยเลยค่ะ
รวยทั้งประเทศเลยเหรอ
อ๋อ
เอาพร้อมหรือยัง
สรุปแล้ววันนี้ต้องการให้เกษตรกรรวยแล้วก็อยากให้เพื่อนๆรวยมีรายได้เหมือนเราว่าอย่างนั้นเถอะ
สรุปแล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่าการเกษตรถ้าเราทำแล้ว
ใช่ไหมคะ อ่า
ประสบความสำเร็จเนี่ยชีวิตเกษตรกรก็จะดีขึ้น
อ๋อ
ความเป็นอยู่เราก็จะดีขึ้น
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าทุกวันนี้ ชาวนาส่วนใหญ่นะคะ มักจะบ่นมีปัญหาทำนาแล้วดินเสียไม่คุ้มค่าปุ๋ย
ครับผม
ค่าแรงแต่พอมาทำตรงนี้ เราไม่ได้ใช้สารเคมีสุขภาพร่างกายเราดีขึ้นผลผลิตเราได้เยอะขึ้นเกษตรกรก็น่าจะรวยขึ้นนะคะ
แล้ว ที่สำคัญครอบครัวเป็นยังไงตอนนี้
ตอนนี้ก็ ดีค่ะก็
ดี
มีความสุข
ใช่ค่ะเพราะ
มีความสุขมากขึ้น
จากเป็น
การเป็นอยู่
ดีขึ้นเยอะค่ะ
ดีขึ้นเยอะมากเลย
ค่ะ
ค่ะก็ผันตัวเองค่ะจากเด็กรับใช้มาเป็นคุณนาย
นะครับเพราะว่างานประจำ คุณนายแล้วนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ค่ะ อยากให้น้องกบพูดถึงแรงบันดาลใจที่ได้เข้ามาร่วมธุรกิจกับทีมงานปุ้มนำรวยได้มาร่วมธุรกิจกับสตาร์ซันชัยได้มาอยู่กับท่านประธานโกสิทธิ์พัฒวันประทับใจยังไงบ้างคะ
อ่ะ ครับ เป็นยังไงบ้าง
ก็ประทับใจค่ะ อันดับแรกเลยคือเจอท่านประธาน คือท่านน่ารักมากค่ะ เป็นกันเองนะคะ คือแบบว่าไม่เหมือนบริษัทอื่นที่เคยทำมานะคะ ก็เลยแบบว่าประทับใจตรงนี้ แล้วก็แม่ทีมซึ่งคือพี่ปุ้มนะคะ พี่ปุ้มจะแบบน่ารักมาก แค่แคร์น้องๆ แบบว่า ไม่ได้สนใจว่าจะอยู่ที่ไหน ถ้าน้องมีปัญหาคือ
ถึงเลย
ถึงเลยค่ะ รู้สึกแบบเหมือนแบบมาอยู่ทีมนี้แล้วแบบสบายใจแบบมีปัญหาอะไรปรึกษาพี่เขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แสดงว่าทีมปุ้มนำรวยนี่นะครับพอ่นึกปั๊บปุ้มถึงเลยใช่ไหมฮะ
ใช ใช่ค่ะ
อ๋อหลับพอหลับตาอยู่นึกถึงมีปัญหาปั๊บพอลืมตามาปุ้มถึงเลยอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าปุ้มนำรวยช่วยกันทำใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วคุณปุ้มครับเสริมนิดนึงนะครับกับธุรกิจของเราเป็นอย่างไรบ้าง
นะคะ ค่ะ ก็จะบอกว่า บริษัทสตาร์ซันชัยนะคะเปิดมาแล้ว10 ปี
อือฮึ
ปุ้มร่วมธุรกิจกับสตาร์ซันชัย6 ปีเต็มนะคะ
ครับ
บอกได้เลยว่าการันตีความชัดเจนในเรื่องของสินค้านะคะแล้วก็แผนการตลาดนะคะแล้วก็เรื่องของผู้นำท่านประธานสุดยอดนะคะคุณไม่ต้องคิดมากเลยนะคะ
ครับ ไม่ต้องคิดมาก
ไม่ต้องคิดที่จะไปเป็นเจ้าของโรงงานเองไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้ว
คิดไปผลิตสินค้าเองแค่คุณมาทำการตลาดท่านประธานไม่เคยเปลี่ยนแผนนะคะจ่ายค่าคอมมิชชั่นทุกวันนะคะค่าสมัครครั้งเดียวตลอดชีพนะคะคุณมามีหน้าที่มาโกยอย่างเดียวเลยนะคะ
โอ้โหมันเยอะแยะ ครับ และก็ตอนนี้บริษัทของเรานั้น
ค่ะ
มีสิ่งดีๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
อย่างเช่นตอนนี้มีสารปรับปรุงดิน
มีสารปรับปรุงดินนะคะ
เขาสโลแกนว่าไงนะฮะ
เร็วแรงและยาวนานนะคะต้องลองนะคะ
เร็วแรงและยาวนานต้องสารปรับปรุงดินตรา
แรงและยาวนานนะคะ ซันฮีโร่ค่ะทรงพลังนะคะ
ครับผม มี4สูตรด้วยกันที่จะให้ท่านผู้ชมนั้นได้เลือกใช้ว่าท่านทำเกษตรอะไรบ้าง
ใช่
นะครับเอาวันนี้พวกเราทั้ง4คนนะครับคงจะหมดเวลาลงแล้วนะครับกับรายการ
รวยได้รวยดีคู่ซีคู่รวย
รวยได้รวยดีคู่ซีคู่รวยนะครับผมนกแลบางระจัน
ปุ้มวิรยดา
อนงประภาพรหมทองดีค่ะ
และ
กาญจนาโป๊ะจี๊ดค่ะ
ครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันได้เวลานี้ทางช่องนี้นะครับกับรายการรวยได้รวยดีคู่ซีคู่รวยสำหรับวันนี้
คู่ซีคู่รวย สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ สวัสดีค่ะ